ปีนี้ขอมาอีกครับ หกล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการจัดทำแนวทางการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำรายอุตสาหกรรม ปีก่อนก็ทำแผน ปีนี้ทำแนวทาง สรุปแล้วพวกท่านจะเอายังไงกันแน่ครับ แบบนี้ค่าจ้างขั้นต่ำจะปรับขึ้นเป็นหกร้อยบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามที่ท่านหาเสียงไว้ได้อย่างไรครับ ช่วยตอบทีครับ ท่านประธานครับ ทุกวันนี้ประชาชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย เป็นหนี้กันทั่วหน้า พอรายได้โตไม่ทันรายจ่ายก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่รู้จบ นี่ครัวเรือนไทยถึงติดอันดับโลกก็เป็นเพราะแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราทุกคนใช้จ่ายกันอย่างฟุ่มเฟือย กินอยู่เกินตัวนะครับ แต่ค่าจ้างมันไม่พอใช้จ่ายจริงๆครับท่านประธาน ท่านประธานครับรัฐบาลต้องจริงจังจริงใจในการแก้ปัญหาเหล่านี้ ทั้งเรื่องการเพิ่มรายได้โดยการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้เพียงพอต่อการดำรงชีพและการควบคุมราคาสินค้าเพื่อลดรายจ่าย มิฉะนั้นแรงงานไทยในประเทศเราต้องเป็นหนี้กันไปจนวันตายครับ